สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยอยู่กับเจ้านาวาร่า4 ประตูนะคะ ในรุ่นของ Black Edition Auto ค่ะ 934,000 บาทเท่านั้นมีความโดดเด่นตรงไหน คันนี้เป็นสีเทาค่ะ สีเทานะคะแลมโบมาพร้อมกับสติกเกอร์อะคริลิกด้านหน้า ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ โลโก้ยังเป็นโลโก้ตัวหนังสือนิสสันสีดำนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Cross Eye LED 4 ดวงลูกแก้วค่ะ สูงต่ำ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ เราติดเพิ่มให้นะคะ ไฟตัดหมอก LED คันนี้เราติดเพิ่มให้นะคะ ส่วนด้านข้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เราจะได้คิ้วล้อ 6 นิ้วจากโรงงานของแท้เลยนะคะ คิ้วล้อเราติดมาจากโรงงานของแท้แล้วก็แม็กค่ะ แม็กยางเราจะได้ยางโตโยนะคะ แม็กขอบ 18พ่นสีดำนะคะ แล้วก็มาได้ส่วนของด้านข้าง ฝาครอบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว เราจะได้กล้อง 360 นะคะ กล้องรอบคันเลยนะคะ แล้วก็การมือเปิดเป็นสีดำค่ะ แล้วก็สติกเกอร์อะคริลิกก็พาดมาที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ และคันนี้เราติด roll bar ให้ค่ะ roll bar 4x4 off-road Rhino นะคะสำหรับคุณลูกค้า สติกเกอร์ด้านท้ายก็เป็นตัวหนังสือ Black Edition นะคะพาดมาที่ด้านท้าย เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังสติกเกอร์ก็ยังพาดมานะคะ ด้านซ้ายแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็กันชนท้ายเป็นสีดำนะคะสองระดับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุด ที่จับระยะได้แม่นยำจากโรงงานเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ